สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีตอนเย็นนะพี่น้องนะครับเนาะ จะว่าตอนดึกก็ยังทันได้ดึกครับพี่น้อง กำลังจะทุ่มกว่า 2 ทุ่มนะครับเนาะ บรรยากาศฝนตกนะครับเนาะ บ่าวเฒ่ามื้อนี้ก็เตรียมงานเบิดมื้อนะครับท่านผู้ชม ตกแฮงพี่น้อง สักครู่นี่ตกแฮงเลยครับผม เพิ่งจะเบานะครับท่านผู้ชมครับ เตรียมงานมื้ออื่นนะพี่น้องเนาะครับ ก็ไปขนของขนหยังมาหาซื้อของท่านผู้ชมนะครับ เตรียมงานกับมื้อนี้เพิ่นก็จะได้มาซอยกันงานแต่ดึกนะครับเนาะ เตรียมกับข้าวเตรียมหยังนะครับผม พอดีนะครับเนาะ กับสายด่วนจากพี่นัทชัยภูมินะครับเนาะ ครับ เลขพระธุดงค์จากชัยภูมินะครับ เพิ่นว่าได้มาสองสามงวดที่แล้วคือเข้าดี พอลงงวดที่แล้วผันมาถึงเฮาคือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่างวดนี้งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 ครับ บ่าวเฒ่านะครับเนาะ พี่นัทว่าจะไปตามให้อีกงวดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตอนนี้พี่นัทก็อยู่ในสายครับ เพิ่นว่าเพิ่งได้มา เพิ่งไปมาเนาะครับเนาะ ครับ หวยพระธุดงค์จากชัยภูมินะครับผม เพิ่นว่าสองสามงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะ ชาวบ้านถืกนำที่พี่น้องเนาะ ครับ พอมาถึงเฮานะครับเนาะ งวดที่แล้ว เอามาฟังงวดนี้พี่น้อง พี่นัทอยู่ในสาย สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับ
ครับผม โอ้ มาตอนดึกๆเนาะพี่นัทเนาะ
ครับ
ครับ มาตอนดึกท่านผู้ชม
ท่ามกลางสายฝนเนี่ย
ท่ามกลางสายฝนพี่นัทนี่ครับผม บรรยากาศโอ้มืดครึ้มนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ยังปรอยๆอยู่พี่นัท เมื่อกี้ตกแฮงครับ
ทางนี้ตกแต่ไอ้ยามเว็น
ครับ
ค่ำบ่ตก ตกแฮงที่กัน
ครับ เป็นจังไดพี่นัท เพิ่งไปมาบ่ครับ
ครับ ไปมามื้อนี้ครับ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นได้กันมาหลายงวด พอมาฮอดเฮาคืองวดที่ขึ้นหลุดเนาะ
ครับ
แล้วอะ
ครับพี่นัท
แต่ว่างวดนี้ลองไปตามเบิ่ง เบิ่งอีกก่อนนะว่า
ครับ
มันพอมาฮอดเฮาขึ้นหลุดนะ
ครับพี่นัท
ให้ คือให้ไอ้ข้างล่างเนาะ 63 36 ไอ้ของอาจารย์ภูเขียวให้ 64 ไปออก 65
แม่นครับพี่นัทเนาะครับเนาะ ของอาจารย์ภูเขียวงวด 71 ให้ 70 เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
มา 71 ท่านผู้ชมเนาะครับ งวดเมื่อกี้ของ อ.ภูเขียวให้ 64 เนาะครับเนาะ มา 65
เดียว 65
ครับผม ของ
ครับ
พระธุดงค์เพิ่นให้ 63 เนาะพี่นัทเนาะ
ครับ
มา 65 ครับ
นั่นน่ะ ลองเบิ่งอีกครับ งวดนี้ว่าสิเป็นจังใด เอาไป ครับ พิจารณาเบิ่ง
ครับพี่นัท
เพื่อผู้ใดชอบสนใจจังใดก็
ครับ
ลองเบิ่ง ครับ
ครับ
มักตรงที่ว่าเลขมันหางเดียวนี่ละ
ครับ
ครับ แต่ข้างบนเนอะครับ ข้างบนเพิ่นได้ 361 หางเดียวครับ หางเดียวเลย
361 หางเดียว
ครับ
โอ้
ปกติเพิ่นสิให้สองหางเด้ แต่งวดนี้เพิ่นให้หางเดียวเลย
361 หางเดียว
แม่นครับ
ครับ
ข้างบน 361 หางเดียว
ตัวเน้นก็จะแม่น 61 นี่เนาะพี่นัทเนาะ
น่าจะอยู่ ครับ ครับ เลย 361 ถามพวกที่ว่าเพิ่นได้มาน่ะ บางเทื่อก็มาตด บางเทื่อก็มาตรงเลยเด้
ครับ
ที่เพิ่นได้อะ ที่เพิ่นตามเขานะ
ครับ ลางเทื่อสามตัวนี่ก็มาตรงๆ แม่นบ่พี่นัท
แม่นครับ
โอ้
แต่ว่าไอ้ตัวตรงนะเขาก็คือบ่ได้นำเพิ่น
ครับผม
เออ เขาก็ว่ามันบางเทื่อมันอยู่ที่ไอ้ดวงที่บุญวาสนาเฮานำ
ครับผม
ยามเพิ่นได้กันก็คือเฮาคือบ่ได้
ครับ
ยามเฮามาฮอดเฮามันคือบ่ แต่งวดนี้เราก็เลยมั่นใจว่างวดนี้ ครับ บ่ให้ผิดหวัง ว่าให้หางเดียว ชุดเดียวหางเดียวนี่แหละว่างั้น
ครับ
ครับ
361 หางเดียวเนาะพี่นัทเนาะ
ครับ
ครับผม
ข้างล่าง แต่ข้างล่างเนี่ยให้สองหาง
ข้างล่างสองหาง
ครับ
ครับ
53 กับ 73
โอ้ 53 กับ 73 สองคู่
ครับ สองคู่
ครับพี่นัท โอ้ ตัวเลขงามเลยเนาะพี่นัทเนาะ งวดนี้เนาะ
จังใดโดนใจแน่บ่ หรือว่าไปคนละทาง
โดนใจอยู่ที่พี่นัท ครับ ชุดสามตัวนะครับ 361 เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับเนาะ
ครับ
น้องพี่นัท ถ้าผู้เน้น เพิ่นเน้น เพิ่นก็จะเน้น 61 แต่ว่าอย่าลืมตัด 36 กับ 31 ไว้นำเด้อพี่น้อง ครับ
ผู้ใดมักสองโตก็ตัดสองโตนำก็ได้
ครับ
ถ้าคิดว่าไอ้ 13 31 มันออกยากก็บ่ต้องเอา
ครับ
<laughs> บ่แน่เด้ ของแบบนี้มันว่าล่ะ บทสิมาก็มาได้คือกัน
ครับ ครับพี่นัท
ก็คือมันได้มาแบบนี้เนาะ
เอาเนาะครับเนาะ ของ อ.ภูเขียวก็จังรอเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเสียดายพี่น้องครับ งวดที่ออก 71 เพิ่นให้ 70 งวดเมื่อกี้ล่างให้ 64 มา 65 เนาะพี่นัทเนาะ เพราะว่า
ครับ
ตัวเลขเพิ่นแค่หางเดียว คู่เดียวเด้อพี่น้องเด้อครับ
หางเดียว
ครับ
มักตรงเลขชุดเดียวหางเดียวนี่แหละ
ครับ
ครับ
เอานะครับ เพิ่งไปมามื้อนี้แม่นบ่พี่นัท เพิ่งไปมาสดๆ ร้อนๆ บ่
แม่นครับ ไปยามเว็นนั่นแหละ ไปพอดีฝนก็ตกรินๆ อยู่นั่นแหละ
ครับ
ตอนแรกตกแฮงอยู่
โอ้ ทางนี้ตกแฮงพี่นัท ทางนี้ตกแฮงท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ นี่เพิ่งซาพอดี พี่นัทโทรหาพี่นัทว่าได้มาหรือยัง พี่นัทว่าไปมาแล้ว พี่นัทส่งมาให้ว่าได้มาแล้วเนาะครับท่านผู้ชม ครับ
ฝนตก ฝนตกแบบนี้มีอึ่งมีกบบ่ทางบ้านอะ
มีครับพี่นัทครับ ช่วงนี้อึ่งหลายเลยครับ โอ้ อึ่งออกหลายครับ
ต้มใส่ยอดมะขามอ่อนเนาะ
แม่นครับ ได้กินไป ได้กินยังครับ ทางชัยภูมิอะ
ทางนี้ก็หลายคือกันอยู่ เวลายามฝนตกเอาไปหามันหลายอยู่
ครับ
ครับ
เอานะครับ พี่น้องไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะท่านผู้ชม ให้พี่นัทย้ำให้เนาะครับผม
ครับ ข้างบนก็ 361
ครับ เอาท่านผู้ชมให้พี่นัทย้ำให้ครับผม
ครับ ข้างบน 361 หางเดียว ชุดเดียวครับ
ครับ
ผู้ใดมักตัดสองตัวก็ตัดสองตัวนำเด้อ คือของอาจารย์ภูเขียวล่ะ
ครับ
แต่ว่าของพระธุดงค์ครับ มาสามตัวก็คือมาสามตัวเลย ถ้าผิดก็ผิดเลยนะ
ครับ ถ้ามาคือมาสามตัวตรงๆ
แม่นครับ บ่ตรงก็เต็ง บ่ตรงก็โต๊ดอ่ะ
ครับ
ครับ แล้วข้างล่าง ข้างล่างงวดนี้ได้ 53 กับ 73 แสดงว่าต้องเด่น 3 เนาะ เพราะมันมี 3 ติดทั้งสองหาง
ครับพี่นัท ถ้าผู้ใดมักวิ่งล่างก็ 3 เลยเนาะพี่นัทเนาะ
แม่นครับ เพราะว่ามัน 53 กับ 73 แสดงว่ามันต้องมี 3 นะ
ครับ ต้องมี 3
ครับ งวดที่แล้วเนาะ แต่ว่า
ครับ
64 64 นะ 63 69 เนี่ยมันก็ต้องเด่น 6 เนาะ
ครับ
แต่ว่าเราก็มั่นใจ 64 46 หางเดียวนี่แหละ มันดันเป็น 65
ครับผม
ครับ
เอานะครับท่านผู้ชม
มีจังใดก็ ขอให้ได้ ขอให้โดนเด้อ
ครับพี่นัท
ครับ
ครับผม เอา ครับ ขอบคุณพี่นัทครับ ขอบคุณพี่นัทเด้อท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ
ครับ
มาตอนเกือบ 2 ทุ่ม เกือบ 3 ทุ่มเนาะพี่นัทเนาะ
ครับ
เอา ขอบคุณครับท่านผู้ชม ขอบคุณพี่นัทครับ ครับพี่นัทขอบคุณครับ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ ครับ พระธุดงค์ชัยภูมิเนาะพี่น้องเนาะครับ งวดนี้นะครับเนาะ พี่นัทไปหาพระธุดงค์อีกรอบหนึ่ง งวดวันที่ 16 นี่พี่น้องนะครับเนาะ เพิ่นให้มาหางเดียว 361 นะครับเนาะ เด่นกับ 61 พี่น้อง 36 31 นี่ก็กันไว้เนาะครับท่านผู้ชม กับล่างนะครับเนาะ 53 73 ถ้าผู้ใดมักวิ่งวิ่ง 3 พี่นัทว่านะครับเนาะ เพิ่นเด่น 3 มาครับท่านผู้ชม ครับ เตรียมงานนะพี่น้องเนาะครับเนาะ กลางดึกนี่ก็จะได้ไปเอาเนื้อพี่น้อง สั่งเนื้อไว้เนาะครับท่านผู้ชม สั่งเนื้อไว้เนาะครับเนาะ ครับ ก็จะได้เพิ่นมาซอยงานก็จะได้จัดเตรียมเนาะครับเนาะ ทำอาหารทำอีหยังไว้รอมื้ออื่นเช้าพี่น้องนะครับเนาะ เพราะว่าครับเลิกนี่แต่เช้าครับ ปู่ให้เลิกแต่เช้านะครับเนาะ ก็จักหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวทั้งคนก็จะมาซอยเตรียมงานพี่น้อง พี่สาวแน่นะครับเนาะ ก็ญาติมิตรแน่เนาะพี่น้องครับ เพิ่นมาซอยเตรียม อันนี้ก็เป็นกระต่าหาบเงินหาบคำนะครับพี่น้อง <laughs> ครับ อันนี้เป็นประเพณีบ้านเฮา อันนี้จะเป็นครับหาบกับข้าวกับน้ำนะพี่น้องนะครับเนาะ ครับ ก็จะมีเตรียมไว้หลายอย่างเนาะครับท่านผู้ชม เป็นพิธีบ้านเฮา พิธีขึ้นบ้านใหม่เนาะพี่น้องเนาะครับ จะเฮ็ดแบบง่ายๆ แบบเรียบๆ พี่น้อง บ่ต้องพิธีรีตองหยังหลายเนาะครับท่านผู้ชม เอา ท่ามกลางบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ครับ โทรมาช่วงนี้ครับ ช่วงดึก <laughs> ก็ถือว่าบ่ดึกพี่น้องนะครับเนาะ บรรยากาศบ้านเฮา ฝนซ่าเนี่ยพี่น้อง โอ้ ชุ่มฉ่ำนะพี่น้องนะครับเนาะ ชุ่มเย็น จะขึ้นบ้านใหม่ชุ่มเย็นพี่น้อง เอาย้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ตัวเลขของพระธุดงค์ชัยภูมิเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พี่นัทไปหามามื้อนี้ครับผม เพิ่นให้มาสามตัวหางเดียว 361 ถ้าเน้นก็เน้น 61 พี่น้อง ตัดสองตัวไว้นำ 36 31 กันไว้นำนะครับท่านผู้ชมครับ ล่าง 53 กับ 73 เด้อครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเด่นถ้าวิ่งวิ่ง 3 เพิ่นว่านะครับ ของ อ.ภูเขียวรอก่อนพี่น้องครับ เพิ่นจะมาพุ้นละ วันที่ 16 ตอนเช้าหรือจังใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอา ครับ ก็ขอบคุณพี่นัทเพิ่นไปแล้วพี่น้องครับ นะครับเนาะ งวดนี้ครับ เพิ่นก็ไปตามมาให้อีกงวดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อครับ พ้อกันอาจจะถ่ายบรรยากาศขึ้นบ้านใหม่ให้เบิ่งมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับเนาะ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเนาะพี่น้องเนาะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา เฮงๆ กันสู่คนเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่า สวัสดีครับ